สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านนะคะก่อนที่ท่านจะได้รับฟังรับชมข่าวสารที่คนอ่านข่าวจะนำเสนอนะคะขอความกรุณาช่วยกดไลค์กดแชร์นะคะถ้าชอบนะคะกดติดตามกดกระดิ่งนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้คนอ่านข่าวด้วยค่ะขึ้นทะเบียนเกษตรกรถึง15แจ้งเท็จเจอโทษตามกม.นะคะรมว.เกษตรสั่งเกษตรอำเภอทั่วประเทศนะคะเปิดบริการขึ้นทะเบียนเกษตรทุกวันไม่เว้นวันหยุดด้านอธิบดีกรมส่งเสริมการเกษตรระบุหลังปลูกพืช15วันนำเอกสารหลักฐานมาขึ้นทะเบียนเกษตรกรหากพบแจ้งเท็จมีโทษตามกม.นะคะ เมื่อวันที่6พฤษภาคมนะคะนายเข้มแข็งยุติธรรมดำรงอธิบดีกรมส่งเสริมการเกษตรลงพื้นที่ให้กำลังใจเจ้าหน้าที่เกษตรณสำนักงานเกษตรอำเภอต่างๆนะคะพร้อมรับฟังปัญหาการปฏิบัติงานในพื้นที่ซึ่งได้สั่งการตามที่ท่านเฉลิมชัยศรีอ่อนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เพื่อให้บริการเกษตรกรทุกสำนักงานเกษตรอำเภอในการขึ้นและปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรทุกวันไม่เว้นวันหยุดตั้งแต่วันที่ 15 นะคะพค. 63 นะคะ อธิบดีกรมส่งเสริมการเกษตรกล่าวว่าตามที่ได้มีโครงการช่วยเหลือเยียวยาเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของไวรัสโคโรนา 19 ของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เพื่อช่วยเหลือเยียวยาและชดเชยให้กับภาคประชาชนที่ได้รับผลกระทบนะคะจากสถานการณ์นี้ด้วยจ่ายช่วยเหลือจำนวน 5,000 บาทเป็นระยะเวลา 3 เดือนนะคะตั้งแต่พฤษภาคมถึงกรกฎาคม 63 นะคะมีเป้าหมายเป็นเกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนเกษตรกรไว้กับกรมส่งเสริมการเกษตรนะคะกรมปศุสัตว์กรมประมงซึ่งในส่วนของกรมส่งเสริมการเกษตร ได้จัดส่งรายชื่อนะคะให้สำนักงานเศรษฐกิจการเกษตร ประมาณ 6 ล้านรายนะคะและยังมีเกษตรกรที่อยู่ระหว่างการตรวจสอบข้อมูลอีกจำนวน 1.57 ล้านรายนะคะ และเปิดรับขึ้นทะเบียนเกษตรกรใหม่ที่ยังไม่เคยขึ้นทะเบียนมาก่อนภายในวันที่ 15 พฤษภาคมนี้นะคะทำให้มีเกษตรกรเดินทางมาสำนักงานเกษตรอำเภอเป็นจำนวนมากกรมส่งเสริมการเกษตรจึงได้สั่งการให้มีการเปิดให้บริการเกษตรกรทุกวันไม่เว้นวันหยุดเพื่อลดความหนาแน่นและลดความแออัด ในช่วงเวลาที่เกษตรกรต้องการขึ้นและปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรนายเข้มแข็งกล่าวว่าการขึ้นทะเบียนเกษตรกรและปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรยังเป็นไปตามกฎเกณฑ์นะคะการขึ้นทะเบียนเกษตรกรเท่านั้นนะคะคือ หลังจากปลูกพืชแล้ว 15 วันนำหลักฐานพร้อมแบบฟอร์มโดยสามารถขอได้จากอาสาสมัครเกษตรหมู่บ้านหรือผู้นำชุมชนมายื่นได้ที่สำนักงานเกษตรอำเภอที่ตั้งแปลงปลูกทั้งนี้ขอให้แจ้งข้อมูลจริงกับเจ้าหน้าที่หากตรวจสอบพบการแจ้งข้อมูลเท็จท่านอาจมีโทษตามกฎหมายได้นะคะ ขอขอบคุณค่ะท่านผู้ฟังผู้ชมที่รับฟังรับชมข่าวสารที่คน อ่านข่าวเรามาเสนอขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ